สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทุกคนครับ อ่าเหมือนเดิมครับ พามาดูรถขุดครับ อ่าสีฟ้า ตัวนี้เป็นโกเบครับ SK สองร้อย Super เอ็กซ์ เอ็ม ครับดูครับ งานขุดบ่อขุดสระอ่าทีเด็ดอยู่ที่บุ้งกี อ่าบุ้งกีตัวนี้เขาติด มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรผมเรียกไม่ถูกครับ จะเป็น ทำต่อออกมานะครับ น่าจะเอาไว้ slope นะครับ ดูไหมเห็นป่ะ น่าสุดยอดเลยครับ โกเบครับ ขวัญใจเถ้าแก่เลย ตัวนี้ประหยัดน้ำมันครับผมซีสูบครับ เครื่องยนต์เป็น เครื่องยนต์น่าเป็นของฮีโน่ครับ ผมไม่ได้รีวิวนานแล้วเนาะ บางทีก็ จำไม่ค่อยได้นะครับ อ่ะ เอาใจแฟนๆโกเบครับ SK สองร้อย ครับตัวใหญ่เลย อ่าตัวนี้ครับ อ่าถ้าใครสนใจก็ติดต่อได้ นะครับ ตัวแทนจำหน่ายก็อริยะครับผมนะ นี่ อ่าขอบคุณทีมงานครับ ยอดดีกรุ๊ปครับ ไม่รู้เรียกถูกไหมนะ บอกว่ายอดดีกรุ๊ปเนาะ นี่ครับ งาน ขุดบ่อขุดสระครับนี่ เดี๋ยวพามาดูใกล้ๆนะ นี่ครับ แฟนๆโกเบน่าจะชอบครับ เอาใจ สมาชิกที่ชื่นชอบรถขุดเนาะ ดูหลากหลายรุ่นหลากหลายยี่ห้อครับ ตัวนี้เป็น เอช เค นะครับผม เอช เค เอช เค นี่ มาดูใกล้ๆเอา นี่ครับโอ้แบบนี้ บุงกี มา มาทีเด็ดอยู่ตรงนั้นแหละ ผมบอกแล้ว ตัวติดกับบุงกีนะครับ น่าจะเอาไว้ทำ slope เนาะ นี่ทำ slope สวยๆแบบนี้ดูครับ นี่ครับ slope สวยๆเลยอู้ เหมือนดินเหมือนเป็นแบบ ผสมกับดินดานแล้วเนี่ย นี่ดูเขาเก็บมุมครับนี่สวยๆแบบนี้ครับ นี่ครับ เอามาฝากสมาชิกเนาะที่ชื่นชอบรถขุดครับผม รถก่อสร้างของจริงครับ อยู่กับ chanawan ครับและดูกันแบบชัดๆ โฟร์ เค ไปเลยครับผม อืม มา ยักษ์ใหญ่ของเราครับ ดูครับ เวลาเคลื่อนตัวเนี่ยบึ๊บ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  อ่าขอบคุณทีมงานด้วยครับผม อ่าขับรถมาเจอพอดีครับนี่ โอ้ ด้านบนไม้ไผ่ครับ นี่เขาไว้ทำอะไรเนาะไม้ไผ่ โอ้ดูครับจังหวะนี่ ปาดครับปาดเฉียงเฉียงครับ ผมรู้แล้วเขาไว้ทำสโลปครับ นี่ อืม อ่ะตักแบบเอฟเอฟเลยครับผม ใหญ่ๆบิ๊กๆเลย อ่า โอเคครับ ให้ดู พอหอมปากหอมคอเนาะ อ่าถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับ อ่า พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับวันนี้สวัสดีครับลาไปพร้อมกับ โกเบครับ เอส เค สองร้อย Super เอ็กซ์ เอ็ม ครับ ดูด้านหลัง อ่ะตัวนี้ไฟไม่กระพริบครับ <laughs> ปกติจะมีไฟด้านหลังกระพริบครับ